แกได้ยินข่าวเรื่องที่บริษัทรับพนักงานมาใหม่หรือยัง
ก็ดีเหมือนกันนะ จะได้ไม่ต้องเหนื่อย
พอดีเลย มีโปรเจกต์ด่วน คุณสนใจเป็นผู้ดูแลโปรเจกต์นี้ไหมล่ะ
ยี่ลูกหมู แกนี่เก่งเนาะ
ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
โกหก
ประจบสอพลอบอลจนได้งานมาง่ายๆ เลียเก่งจริงๆ
น้องดาววีคิดสมาย
เออโยก แกได้ยินข่าวเรื่องที่บริษัทรับพนักงานมาใหม่หรือยัง
ก็ได้ยินมาบ้างแล้วแหละ เห็นบอสบอกว่า พวกเราทำงานไม่ทัน เลยหาคนเข้ามาช่วย ก็ดีเหมือนกันนะ จะได้ไม่ต้องเหนื่อย
เออ ก็จริงของแก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นในไลน์กรุ๊ปบอกว่าเป็นคนบ้านนอกด้วยอ่ะอืม
จริงเหรอ
ไม่เชื่อแกก็ดูในกลุ่มสิ
แว่ ฉันไม่อยากทำงานร่วมกับคนบ้านนอกอ่ะไอ้ ถ้ามันมา แกก็กันมันให้ห่างจากฉันหน่อยนะ ฉันกลัวกลิ่นโคลนสาบควายมันมาติดเสื้อผ้าฉัน
จ้าจ้าเดี๋ยวฉันจัดการให้
อ้าวทุกคน ผมพาพนักงานใหม่มาให้รู้จัก
เออ
สวัสดีค่ะบอส
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่คุณลูกหมูนะครับ คุณลูกหมู นี่คุณไอซ์ นี่ก็คุณหยกครับ คุณหยกเขาเป็นหัวหน้าแผนกนี้นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
สวัสดีจ้ะ
สวัสดี ยินดีต้อนรับนะ มานี่มา มานั่งข้างเรานี่มา
ขอบใจนะ
ผมฝากด้วยแล้วกันนะครับ หวังว่าคราวนี้งานที่ผมสั่งไปจะคืบหน้ากันนะครับ
ได้ค่ะบอส
บอสไม่ต้องห่วงเลยนะครับ
โอเคงั้นผมขอตัวก่อน ตั้งใจทำงานกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
สั่งได้สั่งดี สั่งเยอะขนาดนี้ไม่มาทำเองเลยล่ะ
จริงโยก น่ารำคาญชะมัด
มองอะไร อยากมีปัญหากับฉันเหรอ
เปล่าค่ะ นี่ ฉันมีขนมมาฝากพวกเธอด้วยนะ เอาไปแบ่งกันกินเลย
ขนมเหรอ ไอ
ขอบใจมากนะลูกหมู แต่วันหลัง ไม่ต้อง
ไอ้ทำไมทำแบบนี้ล่ะ
ก็ฉันไม่อยากให้แกมาตีสนิทพวกฉัน
ใช่ แค่นั่งหายใจร่วมกัน ฉันยังไม่อยากทำเลยอย่าเป็นนอก
เชิญครับ
ขออนุญาตค่ะบอส หยกเอากาแฟยามบ่ายมาให้ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ วางไว้ตรงนี้เลย
บอส เมื่อยตรงไหนไหมคะ เดี๋ยวหยกนวดให้ค่ะ
อ๋อ ไม่ต้องหรอกไม่เป็นไร ว่าแต่คุณมาหาผมมีธุระอะไรหรือเปล่า
หยกจะมาคุยเรื่องขอขึ้นเงินเดือนนะคะ
คงไม่ได้หรอกคุณหยก ตัวคุณเองก็ยังไม่มีผลงานอะไรให้บริษัทเลย
งั้นบอสมีโปรเจกต์พิเศษอะไรให้หยกทำไหมคะ หยกอยากมีผลงานเป็นชิ้นเป็นอัน
อืมอ๋อพอดีเลย มีโปรเจกต์ด่วน พรุ่งนี้จะมีลูกค้ามาขอใช้สถานที่ที่โรงแรมเรา คุณสนใจเป็นผู้ดูแลโปรเจกต์นี้ไหมล่ะ ผมมีค่าตอบแทนให้นะ หนึ่งแสนบาท หรือคุณอยากจะขอเป็นการเพิ่มเงินเดือนก็ได้นะ
สนใจค่ะบอส หยกสนใจอยู่แล้วค่ะ
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมเอาใบกำหนดการไปให้นะ
ได้ค่ะบอส ไอซ์เก็บของเสร็จหรือยัง ฉันจะไปแล้ว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอฉันแป๊บ
เร็วๆสิ
รู้แล้วโยก เสร็จแล้วเสร็จแล้วไปะ
กว่าจะเสร็จได้นะแก
เออเดี๋ยวก่อนสิพวกเธอ พวกเธอจะไปไหนกันหรอ มันยังไม่ถึงเวลาเลิกงานเลยนะ
อย่าสอดรู้ พวกฉันก็กลับเวลานี้กันปกติ คติของฉันคือมาสายกลับก่อน
ส่วนของฉัน ผลงานไม่ดี ผลงานไม่เด่น เน้นกลับบ้านไวจะสาว
ส่วนเธอก็ทำงานต่อไปนะจ๊ะแม่เด็กใหม่
ทำให้หมดด้วยล่ะ พวกฉันจะได้ไม่ต้องทำ
ไปไอ
ไปกันเถอะโยก บ๊ายบายนะ ทำสิทำเลย
ไงยายลูกหมู แกเอาเรื่องพวกฉันไปฟ้องบอสเหรอ บอสถึงไม่ให้ฉันทำโปรเจกต์นี้
อะไรกันหยก ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
โกหก ถ้าแกไม่ได้พูด แล้วบอสจะให้แกทำงานนี้แทนนิยกได้ยังไง
ฉันไม่รู้ ฉันก็แค่ทำตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย
เหรอลูกหมู เลิกเสแสร้งแกล้งเป็นคนดีได้แล้ว แกนี่เก่งเนาะ ประจบสอพลอบอสจนได้งานมาง่ายๆ เลียเก่งจริงๆ
เฮ้ยเฮ้ยโยกหรือว่ามันใช้เต้าไต่ให้ได้งานกันแน่
มันไม่ใช่แบบที่พวกเธอคิดนะ
ฉันรู้นะ ว่าเพื่อเจ้านาย เธอทำได้ทุกอย่างเลยใช่ไหมล่ะ
ไหน สอนฉันบ้างสิ
พวกเธอหยุดพูดจาแบบนี้ได้แล้วนะ มีแต่คนจิตใจสกปรกเท่านั้นแหละที่คิดเรื่องแบบนั้นได้
ยายลูกหมู แกว่าฉันเหรอ ปากดีแบบนี้ ขอตบสักทีแล้วกัน ไอ้ไปจับมันไว้
ได้เลย ปากดีใช่ไหมแก
ปล่อยฉันนะ
อยู่เฉยๆ
คราวนี้แหละ จะได้จำไว้ว่าควรพูดจาฉันยังไง
โอ๊ยโยกแกตบฉันทำไม
โอ๊ย แกก็จับมันดีๆสิไอ้ อยู่ไม่สุขแบบนี้จะตบมันโดนได้ยังไง
อ๋อ อยู่นิ่งๆ
หืม
ฉันบอกให้ตบมันไม่ใช่ตบฉัน
รีบเยอะนะข่าวนี้แกไม่รอดแน่
หยุดนะคุณหยก นี่คุณจะทำอะไรอ่ะ
บอส
นี่พวกคุณถึงกับต้องลงไม้ลงมือกันเลยเหรอ ไปทำแบบนั้นกับคุณลูกหมูก็ทำไม
บอส บอสไปเข้าข้างไอ้เด็กใหม่นี้ทำไม มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับองค์กรเลยนะคะ
ใช่ครับ กินเงินเดือนไปวัน
พวกคุณนั่นแหละครับที่ไม่มีประโยชน์
บอส บอสลำเอียงอะทั้งเรื่องนี้และเรื่องโปรเจกต์พิเศษด้วย
ๆใช่ เข้าข้างชัดๆ
พวกคุณพอได้แล้วเลิกอิจฉาริษยาคนอื่นสักที ผมไม่ได้เข้าข้างใครทั้งนั้นผมดูจากสิ่งที่ผมเห็น
เห็น เห็นอะไรคะบอส
เมื่อวานก่อนเลิกงานผมแวะเอาเอกสารไปให้แต่ไม่เจอคุณ สรุปพวกคุณสองคนเลิกงานกี่โมง
เออสี่โมงค่ะ
แล้วบริษัทเลิกกี่โมง
ห้าห้าโมงครับ
แต่เรากลับก่อนแป๊บเดียวนะคะ ไม่เห็นต้องซีเรียสเลยค่ะบอส
เหรอครับ แล้วในทุกๆวันตอนเช้าพวกคุณเข้างานกันกี่โมง
สิบโมงครับ
คุณลูกหมูครับบริษัทเราเข้างานกันกี่โมง
เออ แปดโมงค่ะบอส
ขาดลามาสาย พวกคุณมีครบกันเลยนะครับ ผมควรจะทำยังไงกับพวกคุณสองคนดี
แต่พวกเราก็ดีกับบอสมาตลอด ไม่เคยว่าอะไรบอสเลยนะครับ
นั่นสิคะ เห็นแก่ความดีของพวกเราบ้างเถอะค่ะ เราก็อยู่ที่นี่กันมาตั้งนาน บอสอย่าลงโทษพวกเราเลยนะคะ เมตตาพวกเราหน่อยเถอะค่ะ ให้สมกับเป็นเจ้านายที่ดี
คุณเข้าใจอะไรผิดแล้วแหละครับเจ้านายที่ดีเขาจะดูที่ผลงาน ไม่ใช่การประจบสอพลอ ทำดีเอาหน้านินทาลับหลัง
โยกบอสโกรธใหญ่แล้วทำไงดี โยกยายโยกทำอะไรสักอย่างสิเดี๋ยวก็โดนไล่ออกหรอก
ขอโทษค่ะบอสหยกไม่เอาเงินเดือนเพิ่มแล้วก็ได้ค่ะ
คุณไม่ได้อยู่แล้วแหละครับเพราะต่อไปนี้พวกคุณสองคนจะไม่ใช่พนักงานของบริษัทผมอีก
เออหมายความว่ายังไงครับบอส
ก็หมายความว่าผมไล่พวกคุณสองคนออก
ไล่ออก
ใช่ คนเห็นแก่ตัวอย่างพวกคุณสองคนบริษัทผมไม่ต้องการ เชิญครับ
บอส
บอส พวกเราขอโทษค่ะ อย่าไล่พวกเราออกเลยนะคะ
คุณลูกหมูครับ
ค่ะบอส
ต่อจากนี้ ผมขอแต่งตั้งคุณให้เป็นหัวหน้าแผนกคนใหม่ แล้วก็ฝากหาพนักงานใหม่ด้วย เอาให้ดีกว่าที่เคยมีเลยนะครับ
ได้ค่ะบอส
ขอบคุณมากนะครับงั้นผมขอตัวก่อน
ค่ะบอส
บอสคะอย่าเพิ่งไปค่ะ
บอสครับฟังพวกเราก่อนครับ
บอสคะเอาไงดีอะไอ้พวกเราตกงานแล้ว
จะเอาไงเราก็เตรียมกินแกะไปเลย เฮ้ย
นี่แหละนะ จุดจบของคนที่ชอบทำดีเอาหน้า ประจบประแจงคนอื่นไปวันๆ
บอสคะทำไมบอสไม่เอาเงินพิเศษมาแจกเลยล่ะคะ
ไม่ได้ รอเกมจบก่อน แล้วฉันจะมาเฉลยทีหลัง
หนูได้เหรียญสิบค่ะ
คนที่ได้เหรียญสิบจะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท
ฉันได้เหรียญสิบค่ะ
เป็นแค่เด็กใหม่ ได้หลักร้อยก็ดีแล้ว
ลูกโป่งสีฟ้ามูลค่า หนึ่งพัน บาท และลูกโป่งสีแดงมูลค่า หนึ่งร้อย บาท พนักงานมีสิทธิ์แทงได้แค่สามลูก มาลุ้นกันว่าคนแรกจะได้เงินรางวัลกี่บาท ขอให้โชคดีนะโยก อีกลูกเดียวอีกลูกเดียว
ยกเหลือสีฟ้าไว้ให้บ้างนะ
ของแบบนี้มันต้องใช้ฝีมือ เย้ สีฟ้าหมดเลยได้สามพันเย้ เย้
นี่จ้ะ
ขอบคุณค่ะ เฮ้ย ทำไมมันเก่งขนาดนี้อ่ะ
เฮ้ย ฟ้าหมดเลยสามพันโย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 
โกงหรือเปล่า
ขอบคุณครับ
ดีสมน้ำหน้า เหลือแต่สีแดง
เป็นแค่เด็กใหม่ได้หลักร้อยก็ดีแล้ว
ได้สีแดง เย้
ขอบคุณค่ะ เก่งมากทุกคน เกมต่อไปเริ่มณบัดนาว
บอสคะ ทำไมบอสไม่เอาเงินพิเศษมาแจกเลยล่ะคะ
นั่นน่ะสิครับ จะมาเสียเวลาเล่นเกมกันทำไมเหรอครับบอส
ไม่ได้ ถ้าฉันแจก ฉันก็ไม่ได้ทดสอบพวกเธอนะสิ
ทดสอบ ทดสอบอะไรเหรอคะบอส
ฉันยังไม่บอกหรอก รอเกมจบก่อน แล้วฉันจะมาเฉลยทีหลัง
ค่ะบอส
ค่ะบอส
ครับบอส
ตั้งท่า เตรียมตัว ระวัง
เย้ ได้เหรียญสิบครับ
หนูได้เหรียญสิบค่ะ
ของฉันเหรียญสองบาท
กติกาฉันส่งเข้าไปในมือถือแล้วนะ
ครับบอส
ฉันได้เหรียญสิบค่ะ
เอ๊ะ เมื่อกี้หนูเห็นเป็นเหรียญสิบนะคะ ทำไมมันกลายเป็นเหรียญสองบาทไปได้
คนที่ได้เหรียญสิบ จะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท
ดีใจด้วยนะ อ่านต่อสิ
ครับบอส คนที่ได้เหรียญสองบาท จะได้
ได้อะไรเดี๋ยว พูดมาเร็วๆ
ได้
ได้อะไร
ทองสองบาท
ฮะ ทองสองบาท
เย้ ขอบคุณค่ะบอส
ไม่เป็นไร ยินดีกับทุกๆคนด้วยนะ และแล้วก็มาถึงเวลาที่ฉันจะประกาศ ผู้ที่ผ่านการคัดเลือก
สรุปว่า คัดเลือกอะไรเหรอครับบอส
ก็คัดเลือกหัวหน้าแผนกของบริษัทเราไง
ฮะหัวหน้าแผนก
ฉันต้องได้แน่นอน เพราะฉันจบปริญญาโท บริษัทนี้ไม่มีใครจบปริญญาโทเลย
ฉันสิต้องได้เพราะฉันอยู่มานานกว่า แกไม่ต้องมายิ้มเลยเด็กใหม่แกไม่มีสิทธิ์
เอาล่ะ ไม่ต้องเถียงกัน และคนที่จะได้เป็นหัวหน้าแผนกก็คือ น้องน้ำฝนค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะบอส ขอบคุณค่ะ
ได้ไงอะบอสเขาเพิ่งเข้ามานะครับ
ความสามารถก็ไม่มีค่ะ
ความสามารถมันสอนกันได้ แต่ความซื่อสัตย์มันสอนกันไม่ได้
บอสพูดอะไรเหรอครับ
นั่นสิคะ หนูไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจเหรอ ขนาดเล่นเกมแค่นี้ พวกเธอยังโกงเลย แล้วถ้าได้คุมบริษัท บริษัทจะไม่ล่มจมเหรอ
เฮ้ย ฟ้าหมดเลยสามพันโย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 
หนูได้เหรียญสิบค่ะ
ของฉันเหรียญสองบาท
กติกาฉันส่งเข้าไปในมือถือแล้วนะ
ครับบอส
ฉันได้เหรียญสิบค่ะ
เอ๊ะ เมื่อกี้หนูเห็นเป็นเหรียญสิบนะคะ ทำไมมันกลายเป็นเหรียญสองบาทไปได้
เออเออคือ
ฝน เธอต้องใช้ข้อดีของเธอนำพาบริษัทไปสู่ความรุ่งเรืองนะ
ค่ะ บอส